อย่าให้ใครมาจิ้มหน้าเราง่ายๆ เพราะว่าเรามีเพียงแค่หน้าเดียวค่ะ
คุณหมอสร้อยคะ passion ในการเปิดอัฐฐาคลินิกคืออะไรคะ
สำหรับหมอนะคะที่มาเปิดคลินิกและ position ว่าเราจะใช้อัลตราซาวด์ในการดีไซน์ใบหน้าของคนไข้เพราะหนึ่งหมออยากจะสร้างการรักษาที่มีมาตรฐาน เป็นการรักษาที่ตรงจุด คนไข้สามารถมองเห็นได้ว่าหมอทำอะไรรวมถึงหมอด้วยสามารถมองเห็นได้ว่าเรารักษาอะไรตรงจุดไหน เพราะอะไรหนึ่งเกิดความแม่นยำค่ะ คนไข้จะได้เห็นผลไปพร้อมๆกับหมออันที่สองสร้างความปลอดภัยให้มากที่สุด อย่างที่หมอเคยมีคติประจำใจนะคะ เพราะความสวยไม่ได้สวยเฉพาะวันนี้ไม่ได้สวยเฉพาะแค่หลังฉีด แต่เราต้องสวยไปให้นาน และมีความปลอดภัยขั้นสูงสุด หมายความว่าระยะยาวเราก็จะสวยอย่างนี้ไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์ตามมาทีหลังค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นคติประจำใจที่หมอยึดถือมาตลอดหมอเลยสร้างอัฐฐาคลินิกขึ้นมาเพื่อให้มี standard ในการรักษาสร้างความสวยให้คนไข้ของเราค่ะและที่สำคัญก็หมอก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้บริโภคก็ควรศึกษาข้อมูลให้มั่นใจ อย่าให้ใครมาจิ้มหน้าเราง่ายๆ เพราะว่าเรามีเพียงแค่หน้าเดียวค่ะ ถ้าพลาดไปแล้วจะเสียใจค่ะ
สวยมั่นใจและปลอดภัยที่อัฐฐาคลินิก ดูแลโดยแพทย์หญิงอทิตา อินทร์วงศ์หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางเชี่ยวชาญด้านอัลตราซาวด์ในเวชศาสตร์ความงาม